อาจารย์นิว
ไอ้เอาสั้นเรามัน
งานเนี้ย <laughs> กู้ภัยเป็นสิบมึงจะไปแย่กันเองสิ
ยกลงมา
ไอ้มิวรอไว้นะไอ้เคียมาก
เออแล้ว แล้วก็เบรกดิ
ขอตรงนี้ดิ
นาทีระทึก
พ่นพิษได้มิว พ่นแล้วเกีย
เฮ้ยแผ่แม่เบี้ยสวยอะเมื่อกี้เนี่ย
หัวไปไหนแล้ววะ
ไหนแล้ววะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอา
กดไว้กดไว้
รู้ไม่รู้ไม่หัว
ผม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไอ้บอสมาช่วยกดไอ้บอส
เขียนได้ตัวนี้
เอาโอเค
เดี๋ยว
เอ้ยสมานฉันท์นะสองคนสองอันนะ
อืม
โอ้ยตัวไม่ใช่เลย
ไหลเขาตอกเลยไงโอ้ย
หลงต่ำไปดิอ้าวกระสูงเดียว
สอบหลังอยู่
มันงับไว้ไง
เออมันงับไปดิ
งับไม้ไว้อะ
เดี๋ยวมัน
เหลือมันสมบูรณ์เลยอะ
มันมาตามร่องน้ำแล้วนี่ไงเนี่ย
มาลงครับ